บ ไข่ตุ๋นครับ อุ้ยอุ้ย ไข่ตุ๋นครับ ทำมือนี่เนาะไข่ตุ๋นเนาะ ไข่ตุ๋น เปิดเข้ามาเนี่ยเปิดเข้ามาเนี่ยไข่ตุ๋น เปิดเข้ามาเนี่ย
ตรงไหนคะ
นี่
ไม่มีค่ะ
เออเออปลาเนี่ยเอาเลี้ยงปลานะใส่ถุง
แพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น สวัสดีค่ะไข่ตุ๋นมา รอกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะไข่ตุ๋น เอ๊ะเสียงอะไรรถมาหรือเปล่า โอ้พี่โกโก้ร้องเสียงดังเลย พี่โกโก้ร้องเสียงดัง พี่โกโก้ร้องเสียงดัง อุ๊บมา เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปสิงสถิต ที่นอนของตัวเองนะเอาคือภูเขาขมงนอนแบบนี้ ก็คือนั่งไว้แบบนั้นเหรอลูก หืม คือนั่งอยู่ตรงนั้น ลองไปทางนี้ดูมา
เข้าแล้ว
อ้าวเข้ามาเรียบร้อยแล้วเหรอ สวัสดีครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือครับ อุ้ย ตุน ตุนครับ ตุนครับ สวัสดีค่ะคุณสิทธิชัย หนูขาวสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจสามสาวเด้อ ตอนนี้เล่นกับน้องไข่ตุ๋นอยู่นะครับ น้องไข่ตุ๋น วันนี้น้องไข่ตุ๋นเข้านอนตะกร้าเร็วเหลือเกิน
วันนี้เข้านอนได้เหรอ
เข้านอนแล้วโดดจึ๊บเข้าแล้ว
คนที่มาหาตัวคือคนใหม่คนนี้ มีคนใหม่ มีคนนี้ตลอด
ขอบคุณคุณสิทธิชัยนะคะ ที่มาให้กำลังใจ
คนใหม่ของคนที่เข้ามาทักทาย สิทธิชัยเราไปเห็นมีเพื่อน คนที่เบิ่งได้ดูได้เสีย เออคนที่ลงมา
วันนี้น้องไข่ตุ๋นรอกำลังใจอยู่นะ วันนี้ <laughs> วันโชคดีนิดนึงนะ เพราะว่า เครื่องเสียงยังไม่เปิด อีกสองสามวันนี้คงจะ
ส่งแต่คลิปอย่างเดียว
ส่งแต่คลิปอย่างเดียวสองสามวันนี้ เพราะว่า งานบุญที่บ้านนะครับ งานบุญที่บ้านครับ งานบุญที่บ้านครับผม ไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋น ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ที่มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นก็ ยังน่ารักเหมือนเดิมขี้เหร่ไหมนี่ไข่ตุ๋นขี้เหร่ไหม มีคนอยากเอาไข่ตุ๋นไปวัด มีคนจะมาซื้อไข่ตุ๋นเอาไหมนี่ ฮะ โอ้ยไม่หันหน้ามองกล้องเลย เล่นตัวเทศดารานี่ฮะ ดาราเล่นตัวใช่ไหมนี่ ดาราเล่นตัว ดาราเล่นตัว เงี้ยว เงี้ยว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  เงี้ยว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  เงี้ยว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  ไข่ตุ๋นเอ้ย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  ไข่ตุ๋นสวยไหมนี่ น่ารักเนาะดื้อไหมไข่ตุ๋นดื้อไหมไข่ตุ๋นดื้อไหมนี่ มีคนจะเอาไข่ตุ๋นไปอยู่วัดนะไปไหม
อุ้มโชว์หน่อย อุ้มเสตะโชว์หน่อย คุยด้วย
โอ้ไข่ตุ๋นน่ารักนะคะ ไข่ตุ๋นน่ารักนะไข่ตุ๋นน่ารักนะ มีคนรักไข่ตุ๋นด้วยนะมีคนมารักไข่ตุ๋นด้วยนะโอ้ มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นเลยน้องไข่ตุ๋นน่ารักไข่ตุ๋นน่ารัก ไข่ตุ๋นน่ารักจังเลยนะตุ๋นรักจังเลย อ่าอ่าอ่า เนี่ยชอบใช่ไหมนี่ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม <laughs> เขาชอบให้จับตรงนี้ <laughs> จับตรงนี้เราก็กลัวมันงับ <laughs> กลัวมันงับกลัวมันงับ เขานอนในที่แคบเขาจะรู้สึกปลอดภัย <laughs> เขาจะชอบนอนตรงตะกร้านะครับ ขอบคุณนะครับยายติ๋วที่มาให้กำลังใจไข่ตุนนะไข่ตุนอุ๊ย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  อุ๊ยไข่ตุนอุ๊ย ไข่ตุนอุ๊ยเลย ขอบคุณยายติ๋วนะครับที่มาให้กำลังใจ โอ้โห แวบไปแล้วไม่เป็นไรมาเยี่ยมชมไข่ตุนสักหน่อยก็ยังดีมาให้กำลังใจนะครับ ยายหอมหวานไปไหนเนาะวันนี้นะอยู่ไหนเนาะยายหอมหวาน ฮะยายหอมหวานดิ
ในห้องหวานพักผ่อน
ยายหอมหวานพักผ่อน <laughs> ไข่ตุนชอบให้คนมาอยู่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสิบหกล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจไข่ตุนนะครับ วันนี้น้องไข่ตุน รู้สึกว่าจะ มานอนในตะกร้าเร็วเหลือเกินนะตอนนี้ อืม เราอยู่ตรงไหนแกก็จะมาอยู่ด้วย ก็จะมาคลอเคลียอยู่อืม คอเคลียภาษาบ้านเราเรียกอะไรพันเผือ <laughs> พันเผือชอบพันเผือ ขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจไข่ตุนครับ ไข่ตุนเป็นแมวตัวเมีย ที่น่ารัก ไม่ช่วยแต่น่ารัก ขอบคุณนะครับสิบสามล้านดวงใจ ยังมาให้กำลังใจไข่ตุนอยู่ ไข่ตุนทำอะไรเอ่ย ไข่ตุน ตุน ตุน <laughs> สงสัยได้เวลาพักผ่อนว่าพัดลมคือบุหันมาทางนี้นะร้อน
เมื่อจะกินข้าวกาก
อืม ไม่แต่
เอาเนื้อออกหน่อย
บังหมดแล้ว สวัสดีจ้ายายหอมหวานโอ้ยายหอมหวานมาแล้วส่งกำหัวใจกอดกอดมาให้ด้วยขอบคุณยายหอมหวานนะครับที่ยังคิดถึงไข่ตุนอยู่ไข่ตุนนอนรออยู่นะครับไข่ตุนนอนรอกำลังใจ ที่นอนคุณแม่ก็ไม่ซื้อให้ใหม่ ต้องมานอนตะกร้า <laughs> ซื้อตะกร้าให้ ราคาแพงน่าดูเลยนะตะกร้านี่เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่นอนไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นกินอิ่มแล้วครับกินอิ่มแล้วก็จะนอน แล้วก็กระโดดขึ้นมาเองเลยนะในท่ากระโดดด้วยวันนี้ แต่ละวันหล่อนก็ไม่ทำอะไรละเห็นเราอยู่ตรงไหนก็พันเออเออคอเคลียร์อยู่ตรงนั้น <laughs> พันเผือว่าสัน พันเผือว่าสัน ไข่ตุน ไข่ตุน ไข่ตุนครับไข่ตุนไข่ตุนครับไข่ตุนไข่ตุนครับไข่ตุน <laughs> ไข่ตุนครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มาให้ไข่ตุ๋นเด้อ ใครเข้ามาแล้วก็กดทักทายกันนะครับ ใช่เขานอนตรงนี้เขาปลอดภัย ไข่ตุ๋น เออผู้บ่าวเพิ่นไม่เห็นเลยวันนี้ไม่เห็นเมื่อวานนี้ยังเห็นอยู่ผู้บ่าวเพิ่นอยู่ในตะกร้าครับชอบตะกร้าครับ <laughs> ขอบคุณยายติ๋วนะครับส่งหัวใจกดๆมาตอนนี้ไข่ตุ๋นมองหาใครเอ่ย ขอบคุณสิบแปดล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจไข่ตุ๋น มีใครมาแล้วก็ทักทายกันเด้อทักทายน้องไข่ตุ๋น ตอนเย็นๆนะคะปกติเราก็จะ ไลฟ์ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่งเราก็มาไลฟ์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อ้าวออเชอหน้าตาออเชอมาแล้วออเชอมาแล้วออเชอมาแล้ว ไม่ยอมเลยนะตะกร้าวางไว้ตรงไหนก็จะตามไปหาเลยตะกร้า จะเอาไปซื้อของในตลาดมองหาแล้วไม่ยอม อ่า เปลี่ยนท่าใหม่ละ ขอบคุณนะครับเป็นร้านดวงใจที่มาให้กำลังใจ สามสาวอยู่ในขณะนี้นะครับตอนนี้เราก็มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะครับ อากาศมันร้อนเนาะร้อนไหมคะ เราก็ออกมานั่งอยู่นอกบ้านเนี่ยมันก็จะอากาศเย็นสบายหน่อยอยู่ในบ้านก็ไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็มานั่ง อ่ารับลมเย็นอยู่ข้างนอกหน่อยลมพัดมาก็ อากาศก็จะเย็นสบายหน่อยไม่ร้อนมากอย่าบังแสง อย่าบังแสง เดี๋ยวฟังเสียง ยายหอมกับยายติวเนี่ย
อืม
บอส เอาข้าวเหนียวบอสจะเอาข้าวเจ้าไป
ได้หมด
เพราะว่าเขาเอ็ดข้าวเหนียวไง
เออเอาข้าวเหนียวมือมือบ้านบ้านผ่าจะเอาข้าวเจ้า
อื ม มาเลยเราก็อยากกินกาแฟนะ
กาแฟอร่อยอร่อยนะคะ
ครับผม มือทั้งบ่ไปทั้งสิไปวันพระ มือทั้งบ่ไปทั้งสิไปวันพระ เพราะเขาไปมืออยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ไป
ไปไปสามคนบ่
อ๋อไปกับตาปันล่ะ
ไอ้จิวบ่ไปบ่จิ๋ว
อืม
จิ๋วบ่ไปบ่ ไอ้เจ้าอยู่ได้เฮือนน่ะ
เออเอาไปถ้าจะอยู่
เออไปวันพระไปน้ำกันก็ที่อยู่กับแม่
บ่ต้องเฮา
เพราะว่าพี่จามาตัวต้องเอานั่นให้พี่จาเด้อ
ผมก็จะยากตรงนี้คนที่ซื้อ
เออ
ต้องใส่หัวพร้อมไหน
เพราะว่า เอาอันนั้นอยู่แล้วดีเอา โทรหาแล้วอยากจมอยากจมเอ้ยคอยอยากจมมันนี่นะ
เรื่องเรื่องนะ
ผมพัดนั่นพัดหายไปเสีย
คืออะไรจะจุ่ม เป็นที่เป็นที่รับอารมณ์ของเพื่อนของพื้นที่บ่
ครับ นี่มีของคุณพี่ใช่ไหม ก็ว่าอย่าเข้าอย่าเข้าไปกินได้ก็หาคั่ว แค่สองสามมื้อจากนั้น
ได้การขโมยหอมหอมหอมก็คั่วอะไรเนาะ
แล้วเราคั่วนั่นไหนเราซื้อมาเราคั่วเอง
ไม่เคยกินเนาะ
สามเหลือสองล้านดวงใจค่ะตัวนี้
น่าจะเป็นเรื่อง
คั่วกลาง ก็คือคั่วอ่อนเนาะ เราพูดอะไรเราคั่วเรามีเครื่องคั่วเหรอหรือว่าอะไร
ค่ะ
เราคั่วทำไม
ก็จะเปิดร้านกาแฟไง
ไอ้ที่คั่วเองไอ้ที่ในใน
มีคนหาเงินคนหาเงินขายดีมากกัน
น่าจะเปิดใส่
ที่บัวไอ้หนึ่งขายน้ำหวานนั่นก็ขายดี ก็มีแต่ขายดีน้ำหวานพวกนี้
อืม โอ้มันฮ้อนเลย
เพิ่นที่ตายย้อนเบาหวาน
ก็คือบอกก็คือบอกเห็นใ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 นโรงพยาบาลนะอันนั้นนะ
มันเบรดหมอให้เช้าเอาเก็บไว้ ไปสอนมันปัดที่กินมันมันเป็นรสอะไรที่ไปบอกว่า
หมอให้เช้าเหรอ
ฮะ
เราเราไม่ได้เห็นอันนั้นว่าสันถึงว่าเอากระเซ้าก็ธรรมดา
เออตอนแรกหมอมุกว่าสิขายผัดแล้วผัดหมอโอโอเพราะว่านั่นเพราะนี่ เอาเลิกไปเลย เลิกว่าให้คนนั้นคนนี้ประมูลเอ็ดนั่นเอ็ดนี่ไปมากอะยังไปเอ็ดที่เก่า
ตรงที่ละตรงที่อยู่มองมองคายนะคือตัวอะไรมอง
เออนั่นแหละ
มองมองหน้าตา
เออ
นะมองฟันนะเป็นขายน้ำนะเหมาะมากนะตรงนั้นนะ
เออลูกบาลขายจะได้กำไรเลยไอ้คนนี้แก
เอาไปสิบ่ได้อันนั้นดี
ไปขาย
อันนั้นดี
นะ
อันยังก็ เต่าบินน่ะก็มาแล้ว
เอาดีนะ
เอาตัวบินมาใส่เลยเหรอ
เอาไม่เฮ้ย
แบบนั้นมันจะดีคือกันนะคะว่า
<laughs> ลดลงมาแล้ว
ยังที่แม่ติ๊กน่ะ ติ๊กรักบ้านเกิดนะ แกก็ขึ้นลงขึ้นลงสิบห้านาทีแล้วแกก็ลงแล้วแกก็ขึ้นมาแกก็เก็บเหรียญพวกนี้นะแกก็คือ โนสนโนแคคือกัน
อืม
อัน ไอซีน่ะ อันติดช็อตน่ะ มือละสิบช็อต ไอ้เอามาแต่ใส่เอาตัวเก่าแล้วลบลบตัวเก่านะ ลบเอาเพลงออก
อืม
แล้วใส่เพลงใหม่เพราะมันก็เป็นอันภาพเก่าเนาะจริงเนาะ
อืม
เอาไปเอามาโดนพี่ซ่องเขามันคือมันคืออยากเห็นตรงนี้เนาะ
อืม
ถ้าอยู่ซื่อๆเขาก็ยังอยากตรวจสอบแล้วเนาะหวะ ถ้าเขาวนวนอยู่อีตาอันอีตานิคมก็ยังว่า อีตานิคมแล้วก็ขึ้น
ป้านอนไอ้ช่วยเท อันหน้าหากล้องหน่อย โอ้ทำไมกี่กิโลนี่ฮะ กี่กิโล เอามือมา มือมา มือมาอันนี้ หืม
ต้องหาเครื่องมาเล่นให้มันนะนะที่นะ
อืมป้าใครจะไปกับกัน เนี่ย อืมง่าย ง่ายเผลอแป๊บเดียว <laughs> อันตราย
ก็น่าจะจองเกิบให้ยายหวนติ๋ว ติ๋ว ติ๋ว
ฮะ
ก็น่าจะจัดเกิบให้ยายหวน
เฮาสิเอาซีดเฮาให้ดาว
ให้เราย่างได้นะ
อืม โอ้ยน่าบ่เอา
เขาเห็นแล้วรองเท้ามาจะคู่แล้วเราบ่ใส่
บ่แม่นบ่แม่นต้องเอาแบบที่เราใส่ได้อะ
แล้วให้รับให้นั่งก้มไปไปหัด
อันปิดเสียงอยู่บ่ชูคุยกัน
มันจะปิด โอ้ย โอ้ย ตายตาย อืมอืมอืม อ่าเอาเอา <laughs>
ไหมเอเอเอซาซ่าไหม ไอ้บ้ามันมันเป็นนั่นยูทูบเบอร์ยามเท่า ไอ้บ้าไอ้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 ไข่ตุน แม่แม่กูยังบ่ได้
ตุน ตุน ตุน
รับแล้ว
ตุน
จ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มาให้กำลังใจน้องไข่ตุ๋นนะครับ น้องไข่ตุ๋นน่ารักไหม อืม ทำเล่นตัว จับหน่อย จับหน่อย ไม่ให้จับอีก อืม อืม โอ้ยป้ามือยาวแท้น่ะ ไข่ตุ๋น สวัสดีขอบคุณ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจน้องไข่ตุ๋นนะครับ ขอบคุณคุณสุทธิชัย หนูขาว ขอบคุณยายติ๋ว ขอบคุณยายแจ๋วนะคะ เอ้ย ขอบคุณยายหอมหวานนะคะ ที่มาให้กำลังใจส่งหัวใจรัวๆมาให้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวน้องไข่ตุ๋นไปพักก่อน ไปพักก่อน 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 พักก่อน ผมไม่เคยยังงสู่แท้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ